10 วิธีโกยเงินสยบปัญหาสไตล์ LGBTQ+ พร้อมสาระที่คนทั่วไปก็สามารถนำไปใช้ได้ คุณเชื่อไหมครับว่าไม่ว่าคุณจะเป็นชาว Straight หรือ LGBTQ+ คุณก็สามารถรวยได้มากกว่าคนทั่วไป อยากรู้ไหมว่าต้องทำยังไง สวัสดีครับ ผมอาจารย์ปิงนักวางแผนการเงิน CFP วันนี้ผมจะมาเผย 10 เคล็ดลับโกยเงินสุดปังที่ชาว LGBTQ+ นิยมใช้ และคนทั่วไปก็เอาไปปรับใช้ได้ด้วย พร้อมแล้วมาดูกันเลยครับข้อแรกเก็บเงินอัตโนมัติทันทีที่เงินเดือนออก อย่ารอให้ใช้ก่อนแล้วค่อยเก็บ เดี๋ยวจะหมดตัวซะก่อน ตั้งระบบหักเงินเข้าบัญชีหรือลงทุนอัตโนมัติไปเลยนะครับ ข้อ 2 ออมเงินเป็นเป้าหมาย วางแผนเก็บเงินตามเป้าหมายต่างๆในชีวิต ทั้งระยะสั้นกลางยาว อย่างเช่น ไปเที่ยวผ่อนรถผ่อนบ้านเก็บเงินเกษียณจะทำให้เรามีวินัยมากขึ้นครับ ข้อ 3 เปลี่ยนค่าใช้จ่ายเป็นการลงทุน อย่างเวลาซื้อเสื้อผ้าเครื่องสำอางของใช้ เลือกซื้อแบรนด์ที่มีคุณภาพและสามารถขายต่อได้ราคาดี ไม่ใช่ซื้อถูกๆแล้วใช้ไม่ได้นานครับ ข้อ 4 ปลูกฝังไลฟ์สไตล์มินิมอลใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายซื้อแต่ของจำเป็นไม่สะสมของเกินความจำเป็น จะได้ไม่ต้องไปเปลืองเงินกับการบำรุงรักษา ข้อ 5 ฝึกทักษะที่ทำเงินได้ตลอด เช่น ภาษากราฟิก programming ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือฟรีแลนซ์จะได้มีรายได้เสริมเข้ากระเป๋าอยู่เรื่อยๆ ข้อ 6 สร้างตัวตนให้เป็นแบรนด์ ฝึกฝนทักษะความถนัดขาย ความสามารถพิเศษของตนเองทำตัวให้โดดเด่นเป็นที่จดจำรับรองว่างานและเงินจะไหลมาเทมาครับ ข้อ 7 เรียนรู้การจัดการหนี้เลือกก่อนหนี้เฉพาะหนี้ดีที่ทำให้เรามีทรัพย์สินเพิ่ม เช่นหนี้บ้านหนี้รถหนี้การศึกษา ส่วนหนี้เสียอย่างบัตรเครดิตผ่อนสินค้าฟุ่มเฟือยต้องหลีกเลี่ยงนะครับ ข้อ 8 จัดพอร์ตการลงทุนอย่างมือโปร ทั้งความเสี่ยงสูง ปานกลางและต่ำ อย่างเช่น 50 30 20 ลงทุนในหุ้น 50% พันธบัตร 30% และเงินฝาก 20% เพื่อกระจายความเสี่ยงแต่ผลตอบแทนโดยรวมยังสูงอยู่ ข้อ 9 ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ อย่างแอปเก็บเงินอัตโนมัติ แอปจดบันทึกรายรับรายจ่ายแอปเปรียบเทียบราคาสินค้า จะช่วยทำให้เราประหยัดแล้วก็มีวินัยมากขึ้น และข้อสุดท้ายนะครับ ลงทุนในสุขภาพกายและใจ ออกกำลังกายสม่ำเสมอกินอาหารมีประโยชน์ผ่อนคลายความเครียดเพราะร่างกายแข็งแรงคือทรัพย์สินที่มีค่าที่สุดหาอะไรมาทดแทนไม่ได้ครับ 10 วิธีโกยเงินที่ผมแนะนำไปนี้ ไม่ว่าคุณจะเป็น LGBTQ+ หรือเพศไหนก็ใช้ได้จริงครับ ถ้าคุณทำได้ครบผมรับรองครับชีวิตต้องรวยแน่นอน อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตามมาคุยกันต่อได้ทุกช่องทางโซเชียลมีเดียปิงธนาวัฒน์เลยนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ